พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับควายเผือกสวยงาม ชื่อว่าเจ้าโก้ เจ้าโก้ตัวนี้คุณผู้ชมมูลค่าไม่ธรรมดาจริงๆนะ ตอนนี้นะ ค่าตัวพุ่งไปสูงกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท ใช่ค่ะฟังไม่ผิดทำไมค่าตัวสูงขนาดนี้ตามไปหาคำตอบกันค่ะ มาแล้วนี่แหละค่ะเจ้าโก้คุณผู้ชมเป็นควายเผือกสวยงามเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยนะ เจ้าของค่าตัวกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทที่ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะ
ทำเขายิ้มหน่อยได้ไหมครับ
ก็จะพบเจอกับเจ้าโก้ได้ตามงานประกวดควายสวยงามใหญ่ๆระดับประเทศ
อ๋อ
โดยมีนายดำรงศักดิ์มรกตนะคะ หรือว่าคุณก้าวชาวจังหวัดเพชรบุรีเป็นเจ้าของที่ทำหน้าที่คอยพาเจ้าโก้ไปโชว์ตัวตามจังหวัดต่างๆทั่วไทยมาแล้วค่ะ
ครับควายตัวนี้ครับชื่อโก้เมืองเพชรนะครับหรือชื่อเต็มว่าเพชรพยากาสอนนะครับ เดินทางมาจากเพชรบุรีนะครับอ่าก็มาได้มาร่วมงานอ่างาน ประกวดควายงานวิ่งควายของระยองนะครับเลยก็มาพักที่นี่นะครับมาถึงสองวันแล้วครับตอนนี้โก้ก็ อายุสามปีสิบเอ็ดเดือนนะครับ ครับก็เป็นพ่อพันธุ์ฟันแท้สองคู่พ่อพันธุ์เผือกเอามาโชว์ตัวให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้เห็นตัวจริงว่า ลักษณะร่างกายของเขาเนี่ยหรือ body ของเขาเนี่ยเป็นยังไงความสูงเป็นยังไงแข้งขาเป็นยังไงให้มาดูตัวจริงนะครับอันนี้ก็จะเดินสายโชว์ตัวแล้วครับเพราะว่า ลักษณะของเขาก็คือ มันเป็นควายเผือกที่เบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับ
ล่าสุดนี่มาให้ราคาเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดล้านครับ
คุณก้าวนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของของเจ้าโก้ควายเผือกสวยงามเมืองเพชรนี้นะคะ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าโก้เนี่ยออกลูกมาแล้วถึง สิบห้า ตัวค่ะคุณผู้ชม เกิดจากการผสมพันธุ์กับแม่ควายนะคะ ที่เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองแท้ๆ โดยลูกของเจ้าโก้ค่ะออกมาก็มีลักษณะสวยงาม มีราคาสูงสุดก็คือตัวละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนี่ขนาดลูกนะคะซึ่งทำเงินให้กับนายดำรงศักดิ์หรือว่าคุณก้าวซึ่งเป็นเจ้าของมาแล้วหลายล้านบาทเลยทีเดียวคุณผู้ชมนี่แหละเกิดมาเพิ่งเคยเห็นควายเผือกมีมูลค่าสูงถึง สิบเอ็ด ล้านบาทก็คราวนี้นี่แหละค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ